ครับสวัสดีครับ ยิ่งนานวันนี้ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจไทยจะยิ่งอาการหนักนะครับ อย่างล่าสุดนี่รองนายกสมคิด จาตุศรีพิทักษ์เนี่ยก็ถึงกับออกมาเปรยนะครับว่า กรกฎาคม 63 นี่นะครับ เริ่มครึ่งปีหลังเนี่ย จะมีคนตกงานเพ่นกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนี่ประมาณ 2 ล้านคนนะครับ เยอะนะครับ แล้วก่อนนั้นไล่ๆกันเนี่ยแบงค์ชาติเองก็ออกมาพูดนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันอาการหนักกว่าที่คิดเนี่ยถึงขนาดที่ ก่อนเนี้ย แบงค์ชาติก็เคยประมาณการนะปีนี้แหละครับแบงค์ชาติเคยประมาณการว่าเศรษฐกิจมันจะติดลบหนักถึง 5.3% แต่ว่าล่าสุดนี่นะครับ มิถุนาเนี่ยแบงค์ชาติก็ออกมาเปิดประมาณการใหม่ บอกว่าเศรษฐกิจมันหนักกว่านั้นครับมันจะติดลบถึง 8.1% นะฮะ ซึ่งมันจะหนักกว่าปี 2540 วิกฤตต้มยำกุ้งที่ตอนนั้นเนี่ยติดลบแค่ 7.6% มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับทำไมดูเหมือนว่ามันจะแย่ลงแย่ลงทุกวันเนี่ยเดี๋ยวจะมาฉายภาพให้ดู ถ้าย้อนความกันไปสั้นๆเนี่ยนะเท่าที่จะเล่าให้สั้นได้จริงๆมันก็ยาวนี่นะ เศรษฐกิจมันแย่มาตั้งแต่ปีก่อนๆปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันไม่ถึงติดลบก็จริงแต่มันโตต่ำลงมาเรื่อยๆปีที่แล้วเนี่ย บวกแค่ 2.4% นะ คนก็เริ่มตกงานกันมากขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับคือออกอาการ กำลังซื้อหายไปเนี่ยนะถ้าไปดูดัชนีผู้บริโภคนี่มันต่ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะส่งออกนี่ก็วูบปีที่แล้วส่งออกมีปัญหามากบ่นกันมากเลยนะครับ เรื่องค่าเงินบาทแข็งเรื่องอะไรเนี่ยส่งออกปีที่แล้วแย่แย่มากๆท่องเที่ยวก็เริ่มไม่ดีเริ่มเห็นชัดนี่นะพวกยอดขายรถขายบ้านขายคอนโดอะไรนี่เริ่มฝืดและปีที่แล้วเนี่ยที่สำคัญคือแบงก์พาณิชย์ที่ปล่อยกู้เริ่มเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อกู้บ้านกู้รถนี่นะฮะปล่อยยาก เพราะอะไรฮะเพราะไอ้2ตัวเนี่ยทั้งกู้บ้านกู้รถโดยเฉพาะกู้บ้านเนี่ยมันเป็นการสินเชื่อกู้สินทรัพย์ที่มันผ่อนกันยาวๆเนี่ยโดยเฉพาะบ้านเนี่ยผ่อนกัน10ปี15ปีเผลอๆ20ปีก็ยังมีมึงฮะไอ้ปัญหาพวกนี้ฮะ ไอ้วิกฤตต่างๆตั้งแต่ปีละปีโดยเฉพาะปัญหาที่มันรุมเร้ามาจากเรื่องสงครามการค้าโลกเรื่องค่าเงินบาทแข็งจนส่งออกแย่อย่างที่บอกเนี่ยนะนักท่องเที่ยวก็แหยงเพราะว่า มาบ้านเราเนี่ยเขาต้องใช้เงินเยอะขึ้นนี่นะฮะเพราะว่าค่าเงินมันต่างกันของเราค่าเงินแข็งนี่นะ รายได้เข้าประเทศมันก็เริ่มที่จะแย่แล้วก็ ส่งออกแย่ นักลงทุนก็ไม่มานะเพราะมาลงทุนบ้านเรานี่มันอาจจะเขาอยากต้องใช้เงินเยอะขึ้นด้วยเนี่ยแล้วมันก็มี ปัญหาเรื่องจากการเมืองต่อเนื่องกันมาก่อนหลายปีก่อนนั้นแล้วด้วยนี่นะ คือพูดง่ายๆพอมาปี63ปีเนี้ย มันเกิด วิบัติซ้ำกรรมซัดหนักเข้ามาก็คือเรื่องโรคระบาดนี่นะ พูดง่ายๆว่าโรคระบาดครั้งนี้มันมาแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคือมันทำให้เดี้ยงวิกฤตกันไปทั่วโลกเลยนี่คือเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเลยนะนี่ไปดู ขนาด IMF นี่นะฮะ ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกนี่นะองค์กรการเงินระดับโลกเนี่ยเขาออกมาคาดการณ์เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพว่าที่มันเดี้ยงที่มันวิกฤตเนี่ยมันเดี้ยงกันขนาดไหนเนี่ยเศรษฐกิจโลกปีนี้ IMF ที่เคยประเมินกันว่ามันน่าจะติดลบสักประมาณลบ 3% ล่าสุดมามิถุนาเนี่ย IMF ประเมินใหม่ครับ บอกว่ามันจะลบถึง 4.9% คือดูแล้วมันหนักขึ้น มันอาการหนักขึ้นกว่าเดิมนี่นะ แล้วเขาก็บอกว่าอย่างอเมริกาเนี่ย ที่ IMF เคยประเมินว่ามันน่าจะติดลบแค่ 5.9 นี่นะครับ มาวันนี้เนี่ย IMF บอกว่า มันจะหนักไปถึงลบ 8% เศรษฐกิจของอเมริกาปีนี้นะครับ ยูโรโซนนี่หนักเข้าไปอีกกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่ากลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยนะครับก่อนเนี้ย IMF เคยประเมินว่ามันจะหดตัว ลบ 7.5% แต่วันเนี้ยเดือนมิถุนาเนี่ยมิถุนา63เนี่ย IMF ออกมาเปิดข้อมูลใหม่ว่าไอ้มานั่งดูกันใหม่แล้วเนี่ยมันน่าจะติดลบหนักถึง 10.2% 10.2 เลยนะเป็นเลข2หลักเลยนะครับอาการหนักมากนี่นะ และไอ้พวกนี้น่ะมันก็เป็นตลาดส่งออกหลักๆของเราด้วยเนี่ยก็คือปัญหาที่ว่าทำไมส่งออกมันถึงได้มีปัญหามาตั้งแต่ปีที่แล้ว พอมาเจอวิกฤตเดี้ยงกันไปทั้งโลกอย่างเงี้ยแล้วติดลบกันหนักๆอย่างเงี้ยล่าสุดเนี่ยข้อมูลตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์นี่ชัดเจนมากเลยนะครับว่า เมื่อเดือนมิถุนาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ออกมาพูดถึงตัวเลขส่งออกของเดือนพฤษภาซึ่งเป็นตัวเลขจริงแล้วเนี่ย ติดลบถึง 22.5% นี่ฮะมันสะท้อนออกมาชัดเจนเลยว่าทั่วโลกมันสาหัสกันหมด มันติดลบ 22% นี่ยังเป็นตัวเลขที่ยังดู มีทองคำมาช่วยไว้แล้วก็ส่งออกทองคำได้เยอะนะถ้าตัด ตัวเลขส่งออกทองคำออกไปเนี่ยนะ เขาบอกว่าไอ้ตัวเลขพฤษภาเนี่ยมันน่าจะติดลบไปถึง 27% กว่าๆเนี่ยนี่คือภาพของอาการที่มันสาหัสจริงๆเลยนะ แล้วที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ ที่เศรษฐกิจมันเราแย่อยู่ตอนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะเพราะว่าโครงสร้างรายได้ของบ้านเราเนี่ย มันไปพึ่งพารายได้เรื่องการส่งออกการท่องเที่ยวคือพูดง่ายว่าไปพึ่งพารายได้ต่างประเทศมากเกินไป ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะน่าจะเกิน 60% แต่ยังไงนะเกินครึ่งแน่นอนนะ เราไปพึ่งพารายได้จากต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายได้การส่งออกไปเอาเงินเขาเข้ามาเนี่ยรายได้หวังจากนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเอาเงินนักท่องเที่ยวมา ใช้จ่ายในเมืองไทยเนี่ยเราไปหวังตรงนี้แล้วก็เรื่องการลงทุนต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะ พอมันเกิดวิกฤตนี่เราเดี้ยงไปด้วยเลยเนี่ยคือพูดง่ายว่า พอโลกแย่ เราก็แย่ตามโลกไปด้วยนี่คืออาการของบ้านเราอย่างนี้นะแล้วทีนี้เรื่องแบบเนี้ยคนที่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเวลาปัญหาเศรษฐกิจของประเทศมันมีปัญหาเนี่ยรัฐบาล ปฏิเสธไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เพราะใครมาเป็นรัฐบาล ห้ามบ่นอย่าบ่นว่าทำไมจะต้องมาเหนื่อยมันเป็นหน้าที่ของท่านเพราะว่าท่านอาสาเข้ามาทำนี่ก็คือ รัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะออกมาแก้ปัญหาอัดฉีดเงินมาสารพัดนะฮะช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งมีทั้งเงินมาแจกมีทั้งไปลดโน่นลดนี่ สินเชื่อโน่นนั่นนี่ซอฟท์โลนอะไรต่างๆเยอะมากเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารัฐบาลไม่มีเงินก็ต้องไป ออกกฎหมายเพื่อไปกู้เงินกันมาเนี่ยนะกู้กันมาออกมาเป็นล้านๆบาทแล้วเนี่ยนะก็กู้วิธีไหนก็ไปออกพันธบัตรไปออกอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อไปกู้จากประชาชนคนที่มีเงินออมเงินเก็บก็มาซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพื่อเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายนะวิธีการกู้ของรัฐบาล หรือไม่ก็จะไปกู้จากสถาบันการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็มีวิธีการของเขาเนี่ยนะครับ เพื่อเอาเงินตรงเนี้ย มาจัดการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอัดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจต่างๆอย่างที่ได้รับแจกเงินกันคนเดือนละ 5,000 3 เดือน 15,000 แจก อีกหลายเรื่องเลยเนี่ยซึ่งมันเยอะมากเลยผมก็จำไม่ไหวนี่นะ ล่าสุดนี่นะครับเดือนมิถุนาเนี่ยรัฐบาลก็อัดงบไปอีก 55,000 กว่าล้านบาทเนี่ยเพื่อที่จะลงไปเล่นกับโครงการเศรษฐกิจสร้างไทย แล้วก็จะอัดไปอีก 260,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ ไปช่วยเนี่ยไอ้คนที่จะตกงานแล้วไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องด้านสินเชื่อทางด้านการเกษตรไปไอ้โครงการอะไรต่างๆเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ยที่กำลังออกมาเนี่ยรวมแล้วเนี่ย 315,000 กว่าล้านเนี่ย จะไปช่วยเกี่ยว กับเรื่องการพึ่งพาตนเองภายในประเทศ ตอนเนี้ย เราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้การไปพึ่งพาต่างชาติเนี่ยพึ่งพารายได้จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย พอมันแย่กันทั่วโลกเนี่ยแล้วเราไปเป็นรายได้หลักอยู่ตรงนั้นเนี่ย อันเนี้ยเราก็สาหัสอยู่อย่างทุกวันเนี่ยมันก็ต้องเลยหันมามองกลับเนี่ยเฮ้ยเราพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ได้ไหม หันไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่จะมาช่วยให้มันมากขึ้นได้ไหมนี่แหละครับถึงเริ่มมามองว่าถึงอัดเงินเข้าไปอีก 300,000 กว่าล้านนี่นะแต่ว่าอัดนี่ไม่ได้หมายถึงว่าไปแจกนะเป็นสินเชื่ออะไรต่างๆก็มีโครงการหลายโครงการผมไม่ลงรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวมันจะยาวมากไปแต่ให้ท่านได้เห็นภาพว่า มันต้องกลับมาคิดเรื่องการเนี่ยรัฐบาลก็เลยต้องกลับมาคิดเรื่องการพึ่งพาภายในประเทศทำยังไงให้การคนเนี่ยสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองได้มากขึ้นในประเทศเนี่ยนะมีโครงการต่างๆโดยเฉพาะเรื่องเกษตรซึ่งเป็นฐานหลักสำคัญส่วนหนึ่งของปากท้องชาวบ้านนี่นะ หรืออย่างล่าสุดเนี่ย รองนายกสมคิด จาตุศรีพิทักษ์เนี่ย ก็มีการไปสั่งอันนี้กำลังพูดให้ท่านเห็นว่ารัฐบาลจะลงมาช่วย เพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มอาการหนักมากขึ้นนี่นะ รองนายกสมคิดเนี่ยก็สั่งให้ปตท.กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ. 2องค์กรรัฐวิสาหกิจขนาดยักษ์ของประเทศนี้เนี่ยนะ บอกว่าไปจัดการเรื่องงบปี63กับ64เอาไปเร่งลงทุน ไปดูเรื่องโครงการที่จะไปลงทุนให้มันเกิดการจ้างงานขึ้นมา เพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิดเนี่ยนะ โดยไปอัดแผนการลงทุนในช่วง3ปีหลังจากนี้เนี่ยนับไปเลย3ปี ไปจัดการเรื่องแผนการลงทุนอัดงบเข้าไปให้เต็มที่งบ3งบ63งบปีนี้กับงบปีหน้า นะ โดยใช้วงเงินประมาณ 1.1 ล้านล้านบาท 1.1 ล้านล้านบาทนะล้าน2ตัวนะ มองไป3ปีเลยนะ ยาวๆเลย เพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าพอโควิดมันเริ่มซาเริ่ม นั่นไปเนี่ยแต่เศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นกลับมาทันทีมันจะยังทอดยาวไปอีก ไอ้ตรงเนี้ยลงไปอัดเพื่อกระตุ้นการจ้างงานเนี่ยนะ แล้วก็มีการสั่งให้บอกว่าตั้งแต่1กรกฎาคม2563เป็นต้นไปเนี่ย ให้เปิดรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าชุมชน นะ เพื่อทำยังไงก็ได้เนี่ยให้มันเกิดเม็ดเงินเข้าไปหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะ ไอ้ทั้งหมดนี่นะฮะ ผมสรุปภาพให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ว่า เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันแย่กันทั่วโลกมันแย่หนักขึ้นกว่าเดิมหนักขึ้นกว่าเดิมยังไงขนาดหน่วยงานองค์กรระดับโลกอย่าง IMF เนี่ย ต้องประเมินเศรษฐกิจถึง2รอบประเมินไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วพอมาดูใหม่ล่าสุดเฮ้ยมันหนักกว่าเดิม ก็เลยปรับให้มันลบหนักขึ้นนะฮะ แบงก์ชาติ ซึ่งเป็น หน่วยงานเศรษฐกิจสำคัญของประเทศเนี่ย ก็ต้องประเมินกัน2รอบเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าเขาเลียนแบบกันหรือเปล่านะ เดิมแบงก์ชาติมองว่าไทยเนี่ยมันจะติดลบแค่ 5.3 แต่พอมาล่าสุดอย่างที่บอกฮะบอกติดลบ 8.1 แน่จบปีเนี้ย มันหนักขึ้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น สรุปว่า ยาวไปเลยครับ3ปีเนี่ยจะอาการหนัก นี่คือสิ่งที่มันชัดเจนแล้วก็มองเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ พอเป็นแบบเนี้ย แบงก์ชาติเองเนี่ย ถ้าท่านจำได้นะครับไอ้ความที่เศรษฐกิจมันแย่มาตลอดปีนี้หลังจากโรคระบาดเข้ามากระหน่ำกันไปทั่วโลกเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่เคยมีนะที่แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย ถี่ขนาดนี้เนี่ยเฉพาะปีนี้เนี่ยนะครับแบงก์ชาติเนี่ยลดดอกเบี้ยไปแล้วถึง3ครั้ง ล่าสุดเนี่ยดอกเบี้ยยืนอยู่ที่ประชุมกนง.หรือว่าคณะกรรมการการเงินของแบงก์ชาติล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่24เดือนมิถุนายนเนี่ย ก็ล่าสุดยังไม่มีการสั่งลดใหม่แต่ว่าให้คงดอกเบี้ยไว้ที่ 0.50% ไอ้ตรงนี้สำคัญนะฮะท่านจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะดอกเบี้ยณวันนี้มิถุนาเนี่ย ยังคงไว้ที่ 0.50% มันมีนัยยะบางอย่างทำไมต้องคงดอกเบี้ยตรงนี้ไว้ เพราะดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ต้องตุนไว้ ถ้าครึ่งปีหลัง มันเกิดปัญหาใหญ่ที่รออยู่เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวท่านติดตามดูแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แบงค์ชาติยังมีกระสุนที่จะเล่นเพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับ ทีนี้ไอ้การที่แบงค์ชาติทำอย่างนี้เนี่ยอย่างที่บอกอะแบงค์ชาติเขาอยู่กับข้อมูลจริงเขาเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นอยู่ไปตลอดเวลามันเขาถึงได้ประเมินเศรษฐกิจมาเป็นระยะไงฮะแล้วก็ปรับตัวเลขเศรษฐกิจมาเป็นระยะแล้วก็ปรับให้เราเห็นว่ามันหนักขึ้นเนี่ยนะนี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูสิ่งที่แบงค์ชาติเขาทำเนี่ย มันมีเรื่องใหญ่อยู่อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งแบงค์ชาติก็ได้มีการสั่งการเพื่อที่จะรับมือกับเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้เนี่ยนะ นั่นก็คือเรื่องนี้พูดง่ายๆทำให้แบงค์ชาตินั่งไม่ติดก็คือเรื่องหนี้ครัวเรือน หนี้เราท่านนี่แหละฮะหนี้ที่บริโภคซื้อโน่นซื้อนี่กันเนี่ยนะ หนี้ครัวเรือนตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่าคนไทยเป็นหนี้ครัวเรือนกันมากขึ้นมันน่าห่วงนะเป็นหนี้ครัวเรือนกันมากขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็นานขึ้นคือลากยาวไปมากขึ้นกว่าเดิมคือพูดง่ายๆไม่มีเงินใช้ไม่มีไปจ่ายคืนเขาเนี่ยนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกโดยเฉพาะจริงๆมันเป็นแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะแต่ว่าไอ้3ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีตัวเลขของแบงก์ชาติมาให้ดูไอ้3ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี60หนี้ครัวเรือนไทยปี2560เนี่ยนะฮะหนี้ครัวเรือนไทยอยู่ที่ 78.1 ของ GDP ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือรายได้ของประเทศเนี่ยเข้าใจง่ายๆอย่างนั้น มันเป็นหนี้มากถึงประมาณ 78% กว่าๆของรายได้ประเทศเนี่ยนะ พอมาปี61เนี่ยมันก็ขยับขึ้นมาเป็น 78.4% พอปี62ปีที่แล้วเนี่ยหนักขึ้นไปอีกฮะ เป็น 79.8 เกือบ 80% นะฮะของรายได้ของประเทศเนี่ยนะ หรือว่าถ้าคิดเป็นตัวเงินของหนี้ครัวเรือนปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย ประมาณ 13.47 ล้านล้านบาท ล้าน2ตัวนะฮะ 13.47 ล้านล้านบาทนะฮะ แล้วก็บอกว่าปีเนี้ยปี 63 ที่มันอาการหนัก อยู่ชัดๆตอนนี้เนี่ยกำลังสาหัสสากันกันอยู่เนี่ยก็บอกว่าไอ้หนี้ครัวเรือนเนี่ยมันจะพุ่งเกิน80 กว่าล้านไปเป็น80 กว่าล้านเนี่ยนะพุ่งเกิน80ไปเป็น80 กว่าล้านของถ้าเทียบกับ GDP เนี่ยนะ สาหัสนะครับ แล้วไอ้สิ่งเนี้ยที่มันกำลังหนี้ครัวเรือนมันกำลังเดินพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นไปมากขึ้นเนี่ยนะ แบงค์ชาติเขามองเห็นอยู่ว่ามันจะเกิดอะไร ข้างหน้า คือท่านลองนึกภาพง่ายๆฮะ วันเนี้ย คนเป็นหนี้กันเยอะขึ้น ในขณะที่รายได้ น้อยลงถูกลดเงินเดือนตกงานหรือว่างานหดหาย ไอ้ส่วนหนึ่ง คือเงินหายไปเลยเพราะว่าตกงานไปเลยเนี่ยนะมันเกิดอาการว่าเงินของคนในกระเป๋ามันน้อยลงหรือมันหายไปเลยเนี่ย แล้วเขายังเป็นหนี้อยู่อ่ะ มันสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าเขาไม่มีปัญญาชำระหนี้ เพราะฉะนั้นถ้าแบงก์ชาติไม่ทำอะไรวันนี้เนี่ย วิกฤตการเงินมาทันทีนะมันจะหนักมากนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าเกิด แบงก์ชาติไม่ทำสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย มันจะเกิดหนี้เสีย จะเกิดหนี้เน่าในระบบธนาคารเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องใหญ่ สิ่งที่แบงก์ชาติออกมาทำเนี่ยทำอยู่3ขยัก ไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะ อย่างแรกเลยเนี่ย ให้ดำเนินการไปแล้วเนี่ย ก็คือให้แบงก์เนี่ยพักหนี้แล้วก็ขยายยืดเวลาการชำระหนี้พักหนี้ก็คือหยุดการจ่ายเงินแช่แข็งไว้เลยฮะก็เอาไปฟรีซแช่แข็งไว้เลย หยุดไว้เลย ทั้งดอกทั้งต้นนี่ยังไม่ต้องจ่าย แต่ดอกเบี้ยมันเดินของมันอยู่นะฮะโดยระบบของแบงก์ดอกเบี้ยมันต้องเดินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ต้องจ่ายแล้วก็ยืดไปว่าจะให้ไปเริ่มจ่ายเมื่อไหร่3เดือน6เดือนแล้วแต่กรณีไปพิจารณากันไปเนี่ยนะฮะอาจจะ6เดือนข้างหน้าค่อยไปจ่าย3เดือนข้างหน้าค่อยไปจ่ายแล้วแต่กรณีที่ว่านี่นะฮะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้ลูกหนี้เนี่ย หายใจได้ แล้วก็ยังไม่ถือว่ายังไม่เป็นหนี้เสียนะฮะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องไปติดเครดิตบูโรอะไรคือพูดง่ายๆว่าฟรีซไว้แช่แข็งไว้นี่คือสิ่งที่แบงก์ชาติสั่งให้ทำเนี่ยนะ ตรงเนี้ยมีลูกหนี้ที่ได้รับการช่วยเหลือในสภาพแบบที่ว่าแช่แข็งไว้นี่นะแช่แข็งหนี้ไว้เนี่ยตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยทั้งลูกหนี้รายย่อยบุคคลทั้งหลายเนี่ยนะกับ SME เนี่ย รวมแล้วเนี่ย16ล้าน3แสนกว่ารายเป็นลูกหนี้รายย่อยจะ15ล้านกว่าราย เป็น SME ที่เป็น 1.1 ล้านรายเนี่ยนะยอดหนี้รวมกันเนี่ยประมาณ 6.8 ล้านล้านบาทประมาณ1ใน3ของหนี้รวมทั้งระบบเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยนะ1ใน3ของหนี้ทั้งประเทศนี่ที่ลงไปช่วยแล้วบอกให้เอาไปแช่แข็งหนี้ไว้ก่อน ถัดมาเนี่ย ก็ช่วยกันต่ออีกแบงค์ชาติบอกว่า ให้สถาบันการเงินเนี่ยซึ่งมันเป็นรวมหมายถึงทั้ง ทั้งธนาคารทั้งไม่ใช่ธนาคารเนี่ยนะ ก็บอกว่าให้ลดเพดานดอกเบี้ย ทั่วๆไปลงมา2ร้อยละ2 ถึง 4ที่ ต่อปีเนี่ยคิดกันเท่าไหร่ก็ให้ลดลงมา 2-4% ทั้งบัตรเครดิตทั้งอะไรเนี่ยบัตรเครดิตให้ลดลงมาจากเดิมที่คิดอยู่18ให้ลดลงมาเหลือ16สินเชื่อบุคคลบัตรกดเงินสดเนี่ยเพดานดอกเบี้ยเดิมที่คิดกันอยู่เต็มๆถึง28เนี่ยก็ให้ลดลงมาเป็น25จำนำทะเบียนรถเนี่ยนะดอกเบี้ยที่เคยคิดกันถ้าคิดกันเต็มๆ 28% ให้ลดลงมาเหลือ24นะ นี่คือ สิ่งที่แบงค์ชาติสั่งให้ทำ เพื่อไปลดภาระของลูกหนี้ให้ได้นะ แล้วถัดมายังช่วยอีกขยักหนึ่งช่วยต่ออีกบอกว่าเพื่อให้มันหายใจคล่องขึ้นเนี่ย แบงค์ชาติบอกว่าสำหรับอันนี้สำหรับบางกลุ่มนะ ให้เพิ่มวงเงินบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล เอาทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ คือหมายถึงว่า เดิมเคยมีวงเงินสัก 100,000 เนี่ยก็เพิ่มไปให้อีก หมายถึงว่าใช้เงินหรือเหมือนกับได้สินเชื่อเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยฮะมันก็ดูมันเหมือนกับจะไปสวนทางจริงๆมันไม่ใช่ แบงก์ชาติบอกว่าให้ไปเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตและสินเชื่อพวกนี้ให้เฉพาะลูกหนี้ที่ ชำระหนี้ดีมาต่อเนื่องคือลูกหนี้ดีอ่ะ ลูกหนี้ชั้นดีอ่ะฮะ แต่ว่าเน้นนะเน้นคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 เท่านั้นนะฮะ คือไอ้พวกที่เงินเยอะๆตรงนั้นไม่ต้องไปช่วย คือพวกที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 เนี่ยมันจะมีปัญหา เรื่อง ค่าใช้จ่ายได้มากได้ง่ายกว่าเนี่ยนะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นลูกหนี้ชั้นดีลูกหนี้ดี ก็ช่วยเขาหน่อยเพิ่มวงเงินเผื่อเขาจะต้องไป ช่วยเรื่องปัญหาชีวิตอะไรต่างๆของเขานี่นะ ให้เพิ่มวงเงินจากเดิม 1.5 เท่าเป็น 2 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนี่นะเริ่มตั้งแต่ 1 สิงหาคม ชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ให้ไปตลอดนะชั่วคราวเฉพาะตั้งแต่ 1 สิงหาจนถึง 31 ธันวา นะครับ แต่ว่าอันนี้แหละ ไอ้มาตรการต่างๆมันก็เหมือนกับช่วย ให้หายใจ โดยเฉพาะไอ้เรื่องพักหนี้เนี่ยนะไอ้แช่แข็งหนี้ไว้เนี่ยนะมันช่วยอยู่ระยะหนึ่ง 3 เดือน 6 เดือนแต่พอครบ 6 เดือนแล้วทำไงไอ้นี่เรื่องใหญ่อันนี้แหละเรื่องใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะไปจบที่สิ้นกันยา นั่นหมายถึงว่าพอตุลาเนี่ยต้องเริ่ม จ่ายหนี้คืน ท่านลองนึกภาพดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยไอ้คน15 ล้านรายตรงนี้16 ล้านกว่ารายเนี่ยนะรวมทั้ง SME ด้วยเนี่ยนะ เขาไม่มีรายได้ส่วนหนึ่งตกงานกับส่วนหนึ่งถ้าเป็นกิจการ SME ก็อาจจะแย่อยู่หรือตอนนั้นอาจจะปิดกิจการไปแล้วก็ได้เนี่ยนะ แล้วไม่มีรายได้เนี่ย แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้คืนนะฮะอันเนี้ยคือเรื่องใหญ่ คือเรื่องใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นปลายปีนี้ นี่คือสาเหตุที่แบงก์ชาติจะต้อง สั่งอะไรไว้หลายอย่างโดยเฉพาะมาตรการของแบงก์ชาติเนี่ยนะ มันจะเกิด การเบี้ยวหนี้ โดยไม่เจตนาอาจจะมีพวก สวมรอยเจตนาไปด้วยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมา แน่นอน มากน้อยแค่ไหนเนี่ยกำลังหวั่นๆกันอยู่ คือพูดง่ายๆว่าแบงก์เองกับแบงก์ชาติเนี่ยกำลังเสียวกันอยู่เนี่ยยิ่งใกล้ก็ยิ่งเสียวยิ่งใกล้ก็ยิ่งเสียวมันจะเกิดการเบี้ยวหนี้และเป็นหนี้เน่าหรือ NPL ในภาษาแบงก์นี่นะ ตรงนี้แหละฮะ แบงก์ชาติก็เลยลงมาจัดการอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ทำไม่ได้มันจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดการเบี้ยวหนี้ขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเงินมันจะไม่กลับเข้ามาที่แบงก์เนี่ย ไอ้ที่ปล่อยกู้ออกไปแล้วเนี่ย จะรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่กลับมาที่แบงก์เนี่ยสภาพคล่องของแบงก์ก็จะมีปัญหา อันเนี้ยแบงก์ชาติก็เลยสั่งไป เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนแบงก์ชาติสั่งแบงก์พาณิชย์ไปเลยบอกว่า ห้าม ให้งดการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล เงินปันผลระหว่างกาลคืออะไรคือแบงก์เนี่ยเขาจะจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยประมาณปีละ2ครั้งเนี่ยนะกลางปีครั้งนึงปลายปีครั้งเนี่ย ไอ้ครึ่งปีแรกเนี่ยเขาจะไปจ่ายกันประมาณสิงหาไอ้ตรงเนี้ยที่จะจ่ายสิงหาเนี่ยแบงก์ชาติสั่งเลยคือมันไม่ได้ทุกแบงก์นะบางแบงก์เขาจ่ายกันแบบนี้แต่บางแบงก์เขาไม่จ่ายเขาไปจ่ายทีเดียว ปลายปี แต่ว่าแบงก์ชาติต้องสั่งให้มันชัดเจนนะฮะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาว่างดจ่ายปันผลระหว่างกาลหรือกลางปีครึ่งปีเนี่ยนะ แล้วก็งดซื้อหุ้นคืน คือแบงก์เนี่ยเขาจะ คือตอนนี้หุ้นแบงก์เนี่ยมันค่อนข้างตกลงมาเยอะเนี่ยนะมันจะต่ำกว่ามูลค่าจริง ไอ้สภาพแบบเนี้ย แบงก์ที่เขามีเงินหน้าตักอยู่เนี่ยนะเขาก็จะเอาเงินของเขาเนี่ยไปซื้อหุ้นของเขาเองเนี่ยคืนมา ซื้อหุ้นในตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาเป็นของเขาเนี่ยนะ ซึ่งมันจะมีผลดีที่จะทำให้เขาได้ซื้อหุ้นราคาต่ำหนึ่งนะฮะสองแล้วเวลามันมีปันผลขึ้นมาเขาก็จะได้ปันผลกลับเข้ามาที่ตัวเขาด้วยเนี่ยไอ้นี่ก็คือมันก็จะมาเป็นรายได้ด้วยเนี่ยนะไอ้เนี้ยแบงก์ชาติบอกว่าห้ามเอาเงินไปจ่ายปันผลห้ามเอาเงินไปซื้อหุ้นคืน เงินที่มันมีก็คือเงินกองทุนของแบงก์เนี่ยมันก็เหมือนกับเงินหน้าตักมันก็เหมือนกับกระเป๋าตังของแบงก์เนี่ยแหละ ที่จะต้องมาใช้จ่ายทำธุรกรรมโน่นนี่ปล่อยกู้นั่นโน่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็คือเงินหน้าตักเงินในกระเป๋าแบงก์นี่แหละ ถ้าเอาไปใช้เรื่องปันผลมันก็มีเงินที่ต้องตัดออกไปส่วนถ้าเอาไปซื้อหุ้นมันก็ต้องเอาไปตัดเอาไปกองอยู่ในนั้นส่วนหนึ่งมันก็เอามาใช้ไม่ได้เพราะเอาไปซื้อหุ้นไปแล้วหรือเอาไปจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นไปแล้วเนี่ยนะแบงก์ชาติสั่งเลยเพราะแบงก์ชาติมองว่าปลายปี อาการหนักแน่เพราะฉะนั้นแบงก์ทุกแบงก์ต้องไม่เอาเงินกองทุนไปใช้เรื่องอื่น นะนี่คือสิ่งที่ แบงค์ชาติสั่งแบงค์พาณิชย์ไว้นี่นะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าให้ไปประเมินและก็ทบทวนการบริหารไอ้เงินกองทุนหรือกระเป๋าตังค์หรือไอ้เงินหน้าตักเนี่ย ในช่วง 1-3 ปีข้างหน้า3 ปีอีกแล้ว เมื่อกี้อะไร3 ปีฮะ เมื่อกี้ก็มี3 ปีนี่นะฮะ อันนี้แบงค์ชาติก็บอกว่าให้ดูเรื่องการบริหาร3 ปีอีกแล้ว ก็แปลว่าเมื่อกี้เรื่อง รองนายกสมคิดไปสั่งให้2วิสาหกิจใหญ่รัฐวิสาหกิจใหญ่ก็คือปตท.กับกฟผ.เนี่ยไปวางแผนเรื่องการลงทุน 1.1 ล้านล้านบาท ในแผนลงทุน3 ปีนับจากนี้ไปเนี่ยนะ นี่มาแบงค์ชาติก็บอก3 ปีเหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าทั้งแบงค์ชาติทั้งรัฐบาลเนี่ยก็มองเห็น ในเรื่องเดียวกันเนี่ยว่ามันจะสาหัสไปยาวถึง3 ปี อันนี้ผมตีความเองนะ ซึ่งก็ไม่น่าจะผิดนะครับ พอมันเป็นแบบเนี้ย มันชัดเจนนะในความรู้สึกของเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมตามข่าวอยู่ตลอดเวลาหรือท่านถ้าตามข่าวอยู่ตลอดเวลาท่านจะเห็นเนี่ยว่า มันแปลว่าอาการหนักแน่ปลายปีเนี่ยอาการหนักแน่นี่นะฮะ ซึ่งไอ้การรักษาเงินระดับเงินกองทุนเนี่ยหรือว่ารักษาเงินหน้าตักของแบงก์แล้วไม่เอาไปใช้อย่างอื่นที่แบงก์ชาติสั่งไว้นี่นะ เพราะว่าไอ้เงินกองทุนตรงนี้เนี่ยมันสำคัญ ไอ้เงินหน้าตักของแบงก์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการไปปล่อยกู้การไปทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยไอ้เงินตรงนี้ถ้าไปปล่อยกู้ถ้าไม่มีเงินเนี่ยมันปล่อยกู้ไม่ได้เนี่ยนะนั่นหมายถึงว่าเงินมันไม่เข้าไปหล่อเลี้ยงระบบของธุรกิจ ธุรกิจเดินต่อลำบากก็ยุ่งนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เงินตรงนี้มันถึงสำคัญไง เพราะยามหน้าซิวหน้าขวานอย่างนี้เนี่ย ถ้ามัน แบงก์เงินหน้าตักหายไปเนี่ยไม่พอนะตอนนี้มันพอนะ แต่ถ้าเกิดวิกฤตหนี้เน่าขึ้นมาครั้งใหญ่ปลายปีเนี่ย ถ้าเงินไม่มีเงินไม่พอท่านลองคิดดูสิครับมันจะเกิดอะไรขึ้น แบงก์ชาติเห็นตรงนี้ คนที่ดูเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเขาหวาดเสียวเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะทุกคนห่วงเรื่องนี้กันหมดเลยนะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นได้ว่า แบงก์ชาติออกมา action แบบนี้ปลายปีนี้ท่านเตรียมตัวดูให้ดีนะครับ เพราะว่า ไอ้เรื่องลูกหนี้เรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะให้ท่านเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ ถ้าหนี้เน่าขึ้นมา หรือว่าคนเป็นหนี้กันเยอะๆเนี่ย แล้วไม่มีรายได้เนี่ยตกงานด้วยเนี่ยหรือว่ารายได้ลดลงรายได้หายไปเนี่ยมันเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าถ้ามันยิ่งเกิดหนี้เสียขึ้นมาอีกมันจะเป็นเรื่องยาวเข้าไปอีกนะกำลังซื้อที่หดหายไป ยิ่งแย่หนักขึ้นเนี่ยยิ่งหดหายไปมากขึ้นเนี่ยมันก็จะไปวนต่อถ้าที่ใครเคยติดตามเรื่องระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะไปวนต่อว่ากำลังซื้อไม่มีของที่ก็จะผลิตออกมาเขาก็หวั่นๆเขาก็ผลิตออกมาน้อยลงการลงทุนก็จะน้อยลงมันก็จะกระทบวนเวียนระบบไอ้เงินที่จะเข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็น้อยลงน้อยลงการจ้างงานก็น้อยลงจ้างงานก็น้อยลงไอ้คนที่ไม่เป็นหนี้ก็เดือดร้อนไปด้วยนะ คือท่านอย่าคิดว่าท่านไม่ได้เป็นหนี้สมมติท่านที่ไม่เป็นหนี้เนี่ยนะท่านจะคิดว่าโอ้ใครจะเป็นหนี้ก็ช่างมันนะไม่ได้เกี่ยวกับเราจะไปสนใจทำไมเรื่องเศรษฐกิจมันจะแย่ไม่แย่เนี่ยนะไม่ใช่นะครับ ท่านทำมาค้าขายถ้าเศรษฐกิจไม่ดีท่านค้าขายก็ฝืดก็แย่ไปด้วยนะคนทำงานถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยการจ้างงานก็จะมีปัญหาไปด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้กระทบเฉพาะคนเป็นหนี้ไอ้นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่มันเป็นอยู่ใน บ้านเรายามนี้และทั่วโลกด้วยเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ท่านจำเข้าใจง่ายๆนะฮะ ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเนี่ย เศรษฐกิจมันแย่ทั่วโลก แล้วมันแย่หนักขึ้น พอมันแย่หนักขึ้นเนี่ย ไอ้องค์ คนที่รับผิดชอบเรื่องเศรษฐกิจต้องใช้มาตรการต่างๆลงมาจัดการเพื่อที่จะรองรับวิกฤตที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าปลายปีเนี่ย นี่แหละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมจะบอกท่านได้ตอนนี้ก็คือ เตรียมตัว ว่าปลายปีมันจะเกิดวิกฤตที่หนักกว่านี้อีกเนี่ย ท่านจะ รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตท่านยังไงเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากไอ้คำแนะนำสำหรับ คนที่เป็นหนี้เนี่ยคงไม่ต้องพูดกันมากท่านก็คงจะรู้กันเยอะหรือว่ามันมีวิธีที่จะไปหาข้อมูลกันได้เยอะแต่แค่บอกว่าให้ท่านเตรียมตัวให้ดีเตรียมใจให้ดีที่จะรับมือวิกฤตที่มันจะเกิดขึ้นปลายปีนี้ มันหนักแน่นอนและเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนหนักกว่าปี 40 ด้วยนะครับ นี่คือ Spotlight24 แล้วเจอกันใหม่ครับ